หลายประเทศทั่วโลกเริ่มเข้าใจสถานการณ์ของไทยกัมพูชากันแล้วครับแต่คนไทยบางส่วนอาจจะยังได้รับข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วนครับวันนี้เลยขอแนะนำทุกท่านไปติดตามข้อเท็จจริงและที่มาของเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก่อนหน้านี้เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งครับจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดรอบนี้ครับย้อนไปตั้งแต่ต้นปี 2568 ครับเหตุการณ์ที่สำคัญคือ 13 กุมภาพันธ์กัมพูชาพานักท่องเที่ยวขึ้นมาร้องเพลงปลุกใจบริเวณปราสาทตาเมือนธม 28 กุมภาพันธ์มีการเผาศาลาตรีมุขซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างเชิงสัญลักษณ์ด้านความร่วมมือระหว่างประเทศระหว่างไทยกัมพูชาและสปป.ลาวช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนครับทหารกัมพูชาดัดแปลงภูมิประเทศบริเวณแนวชายแดนเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารครับเช่นเสริมความแข็งแรงของที่มั่นการปรับปรุงเส้นทางและการขยายแนวเขตคูเหล็กเข้ามาในเขตของประเทศไทยช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมกัมพูชาเคลื่อนย้ายกำลังพลเพิ่มเติมและก็อาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาประชิดชายแดนมีหลักฐานจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมของนักวิจัยชาวออสเตรเลียครับ 28 พฤษภาคมมีการประทะกันในพื้นที่ช่องบกโดยฝ่ายกัมพูชาเริ่มเปิดฉากฝ่ายไทยได้ตอบโต้เพื่อป้องกันตัวขณะที่ทางกองทัพและรัฐบาลไทยครับอดทนต่อสิ่งยั่วยุเหล่านี้พยายามแก้ไขโดยใช้สันติวิธีแต่ไม่เป็นผลช่วงเดือนกรกฎาคมทหารกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาลักลอบวางทุ่นระเบิดหลายพื้นที่ในเขตแดนไทยทำให้ทหารไทยที่ออกลาดตระเวนบาดเจ็บสูญเสียขาจากทุ่นระเบิดถึง2ครั้งและตรวจพบเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 ซึ่งฝ่ายกัมพูชาลักลอบนำมาวางใหม่ครับถือว่าจงใจละเมิดหลักมนุษยธรรมและการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาที่ห้ามใช้ห้ามสะสมห้ามผลิตและต้องทำลายทุ่นระเบิดครับยังไงก็ตามกัมพูชามีการปฏิเสธความเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพยายามยั่วยุสร้างสถานการณ์ครับเช่นตั้งมวลชนเข้ามาในพื้นที่ปราสาทต่างๆจนมีความเสี่ยงจะเกิดปะทะกันระหว่างคนไทยและคนกัมพูชากระทั่งวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ทหารกัมพูชาเริ่มยิงใส่ทหารไทยที่ปราสาทตาเมือนธมและมีการใช้ปืนใหญ่และใช้ BM21 ครับโจมตีฝ่ายไทยจงใจยิงเป้าหมายที่พลเรือนพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนตั้ง10 กิโลเมตรจนถึง30 กิโลเมตรครับโดยเฉพาะวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ลูกจรวด BM21 ครับจากกัมพูชาตกใส่ปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อในอำเภอกันทรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนอกจากนี้ครับยังมีบ้านเรือนโรงพยาบาลหลายแห่งถูกยิงด้วยปืนใหญ่และจรวดมีพลเรือนบาดเจ็บและเสียชีวิตหนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุเพียงแค่8ปีการโจมตีของฝ่ายกัมพูชายังคงมีอย่างต่อเนื่องที่การตอบโต้จากฝั่งไทยก็ใช้อาวุธที่เป็นไปอย่างเหมาะสมครับโดยมีเป้าหมายเพื่อยับยั้งการรุกล้ำของกองกำลังกัมพูชาและมุ่งเป้าเฉพาะเจาะจงไปที่เป้าหมายทางการทหารตามแนวชายแดนเท่านั้นหลีกเลี่ยงเป้าหมายที่เป็นพลเรือนครับจากนั้นก็มีการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียครับมีผลเที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคมแต่หลังจากนั้นกัมพูชาก็ยังละเมิดข้อตกลงยิงอยู่เรื่อยๆจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคมเวลา 50:50 น.และในวันที่ 31 กรกฎาคมครับก็ยังตรวจพบกัมพูชาเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนไทยและมีการใช้โดรนบินตรวจการในพื้นที่ตอนในของฝ่ายไทยสะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชา ยังไม่ลดละในการสานต่อความไม่สงบ คนไทยต้องรู้เท่าทันเล่ห์จากผู้ไม่หวังดีนะครับ สร้างความแตกแยกในประเทศชาติ คงไม่มีรัฐบาลไหนในโลกที่เจริญแล้ว ต้องการบริหารประเทศท่ามกลางความขัดแย้งครับท่ามกลางความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน เพราะความสงบสุขของประชาชนจะเป็นพลังของการขับเคลื่อนประเทศ ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี และความสุขของประชาชนคนในชาติครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น กดติดตามและกดหัวใจให้หน่อยฮะ